สวัสดีค่ะ มื้อนี้เย็นก็สิพาพี่น้องมาเข้าป่านะคะ หาเห็ดหาหน่อไม้นะคะพี่น้อง เฮาไปเบิ่งนะคะ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้หลายปานใดนะคะ ค่ะ นี่ก็พ้อแล้วนะคะ เห็ดไคดอกแรกนะคะพี่น้อง ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ บ่รู้ว่ามันเฒ่าไปนะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะคะ แต่มันแข็งอยู่ เย็นก็สิเอาอยู่นะคะ จับดอกมันเบิ่ง ยังได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ อีกกีหนึ่ง นี่ค่ะ เห็ดดอกไคเริ่มสิบ่ค่อยดอกใหญ่ปานใดแล้วค่ะ เพราะว่าฝนมันลงหลายแล้วนะคะ บัดนี้ก็สิเป็นเห็ดปวกหลายกว่านะคะพี่น้อง นี่ค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะ กีนี่งามงามค่ะ แสงอาจสิสะท้อนจักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่ามันยังมืดอยู่นะคะ ยังบ่ทันได้แจ้งปานใด นี่ก็เห็ดไคค่ะ เห็ดไคขาวค่ะพี่น้อง กีนี่อยู่กลางเดิ่นเลยค่ะ บ่ได้มีใบไม้นะคะ อันนี้อยู่ในโขดหินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กีเห็ดดอกไคเด้อค่ะเนี่ย อันนี้ดอกใหญ่อยู่ค่ะ ป๊าด ดอกนี่ค่ะพี่น้องเบิ่ง ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกค่ะพี่น้อง แข็งๆ เลยค่ะ ดอกนี้งามค่ะพี่ งามคักค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ปื๊ด นี่ค่ะ เทียบให้เบิ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มีแต่ดอกนะคะ ขี้ไก่กือกินขามันไปแล้ว นี่ค่ะกีหนึ่ง อันนี้กีใหญ่อยู่ค่ะ นี่ค่ะ อีกกีหนึ่งค่ะ มันกำลังสิงะนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกนี้มันลี้อยู่ใต้ใบไม้นะคะ รู้สึกว่าหอยทากสิกินไปนะคะ กินนำข้างๆ ดอกนะคะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ อวบๆ เลยค่ะ ขามัน ค่ะ อันนี้ซ้อนกันอยู่สองดอกเลยค่ะพี่น้อง อันนี้กี่เห็ดไข่เหลืองค่ะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง เห็ดมันถืกฝนนะคะ มันก็สิเป็นแบบบานๆ จักหน่อยนะคะ เห็ดไคดอกนี้แข็งๆ ค่ะพี่น้อง มันแข็งนะคะ นี่ค่ะ มันหลีอยู่ข้างโขดหิน นี่เห็ดดอกไคนะคะ กี่น้อยๆ กี่น้อยๆ นี่เห็ดดอกไคค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาไหม
ดอกนี้มีอยู่เคิ่งเดียวค่ะ ถืกทากกินนะคะ หนอน เอ้ย หอยค่ะ วันนี้เราก็สิมาหักหน่อไม้กันค่ะพี่น้อง อันนี้หน่อไม้รวกนะคะ บางคนอาจสิเอิ้นหน่อไม้ฮวกนะคะ หักไปพอได้แกงค่ะพี่น้อง หน่อบ่ค่อยอวบปานใดค่ะ
หักแม่
หักเอานะคะ สิได้บ่อนอ่อนๆ มันนะคะ บ่ต้องไปตัดอีกนะคะ
แม่
โอ้ย